หลังจากเฮาล่างแล้วเฮาก็ตากไว้นะครับ อีก 3 คืน นะครับความหมายในว่า 3 คืนก็คือว่า เมื่อเราตากกลางวันแล้วตอนเย็นให้เก็บเข้าร่มนะครับ ไม่ให้น้ำหมอกไม่ว่าจะน้อยจะมากก็ตามนะครับ ไม่ให้มันเข้าไปอีกนะครับพรุ่งนี้เช้าก็เอามาตากใหม่นะครับ ตากในที่แดดกลางแจ้งแบบนี้แหละ นะครับแล้วเขาก็จะ สีเหลือง นะครับ จะเป็นสีเหลืองสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง สำหรับ2ใบนี้เราตากได้1แดดนะครับ เพราะว่าผมตากตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ ส่วนลูกยังสีอย่างนี้นะครับเพิ่งตากเมื่อกี้นะครับ ลูกโน้นตากตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำหนักจะเหลืออยู่ประมาณ2 กรัม ขีด2ขีดเท่านั้นนะฮะ ก็พร้อมที่จะส่งให้ FC นะครับถ้าไหนต้องการก็โทรมาเบอร์ข้างล่างนะครับ 0891481346 น้ำเต้าเซียนนะครับสำหรับใบใหญ่ก็อาจจะ ราคาสูงหน่อยนะครับ แต่ใบเล็กก็ ราคาน้อยลงนะครับต่ำลงนะครับ เห็นไหมครับ สวยงาม ไม่นั่นนะครับไม่รั่วนะครับเป่าดูแล้วไม่รั่วนะ ถือว่า เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับถือว่าใช้ได้อยู่ เราก็จะตากต่อไปอีกนะครับตากต่อไป โอ้ยพอมันห่านซ้ำมันเนี่ยตกวานนี่ต้องใส่ อยากแตกอยู่วะ ครับทีนี้เรามาดูเมล็ดที่ เราเขย่าออกจะเป็นแบบไหนนะครับถ้าเรามีสวิงก็ให้เอาสวิงนะครับมารองนะครับเดี๋ยวเราก็จะดูเมล็ดนะครับที่ผมจะส่งให้ FC เหมือนกันนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์น้ำเต้าเซียนนะครับ เมื่อเราแช่เราเขย่าออกแล้วนะครับก็เป็นลูกนะครับทีนี้เมล็ดของเขา เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ1เอาไปเพาะ2ก็ ถ้าเราเห็นเมล็ดธัญพืชนะครับก็จะมีเมล็ดน้ำเต้าที่กระเทาะเปลือกเรียบร้อยแล้วอันนี้มีสรรพคุณเป็นยานะครับเป็นยาช่วยบำรุงทางไตพวกอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้มาดูนะครับ โอ้โห หกหล่นก็เยอะนะครับ นี่ อันนี้ก็คือเป็น เมล็ดครับเมล็ดหกก็ทิ้งครับ นี่ นะครับถ้าเป็นเมล็ดอย่างนี้นะครับผมจำหน่ายนะครับเป็นกิโลก็จำหน่ายแบ่งก็แบ่งให้ FC ก็ได้นะครับนี่ นะครับก็ เราก็เอาเม็ดของเขาเนี่ย ไปผึ่งในร่มนะครับแล้วก็เก็บไว้ปลูกหรือว่าส่งให้ FC ไปปลูกนะครับสำหรับท่านไหนสนใจก็ทักมานะครับผมก็แบ่งให้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าเซียนน้ำเต้างาช้างหรือแบบว่าน้ำเต้าที่ทรงสวยๆส่วนน้ำเต้าที่ทรงสวยๆก็น้ำเต้านี้แหละฮะแต่ว่าเรามีการ เขาเรียกว่ามีการ ทำมีการแต่งทรงให้สวยงามนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อยากจะบอกว่ามาให้ดูทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่การทำน้ำเต้านะครับเป็นการทำให้สวยแล้วก็แช่ ตากแล้วก็ตากเมล็ดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่เข้ามารับชมนะครับคลิป น้ำเต้าเซียนนะครับแล้วก็บางท่านก็นำไปทดลองปลูกนะครับก็ ทักมาบอกว่าดีนะครับปลูกแล้วงอกดีหรือแม้กระทั่งบางท่านนะครับเพื่อนทางชลบุรีนะครับก็ปลูกแล้วได้ผลผลิตก็ดีใจกันใหญ่นะครับบางท่าน คิดว่าน้ำเต้าเป็นต้นเบลอเทอร์ท่าต้นใหญ่อันนั้นก็มีนะครับเป็นน้ำเต้าต้นนะครับแต่ตรงนี้เป็นน้ำเต้าเซียนนะครับก็ หากใครมีปัญหาในเรื่องการเพาะการปลูกวิธีการเพาะจะทำอย่างไรก็ เลาะดูนะครับคลิปของผมนะครับวิธีการปลูกน้ำเต้า ก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับโอ้โห